ลวรณชี้เพิ่มเงินบัตรคนจนคนละ 500 บาทอีก 12 เดือน และพูดถึงเงินเยียวยาต่ออีก 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลังพูดถึงการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ไปเป็นต้นปีหน้า เหตุเพราะเกิดจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่จะชดเชยโดยการเพิ่มวงเงินให้เป็นคนละ 500 บาท จากเดิมได้รับคนละ 200 ถึง 300 บาท ก็จะเพิ่มให้เป็นคนละ 400 ถึง 500 บาท เพราะคาดการไว้ว่าจะมีผู้ที่ตัดออกจำนวนมาก และผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็มีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วกว่า 600,000 ราย และทิ้งท้ายเรื่องที่ประชาชนยังให้ความสนใจอยู่ก็คือ การเยียวยาประชาชนอีก 5,000 บาท จากเดิมทางกระทรวงการคลังจะจัดให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ เดือนตุลาคม 2563 เพื่อคัดกรองผู้ที่สนใจอีกรอบ โดยตั้งใจว่ารอบนี้จะมีเกณฑ์พิจารณาเป็นรายครัวเรือน ประกอบด้วยสามีภรรยาและบุตร รวมรายได้ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีต่อคน จากเดิมที่พิจารณาเป็นรายบุคคล โดยจะให้สวัสดิการเพิ่มเติมในส่วนของวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ จากคนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน เป็นคนละ 400 ถึง 500 บาทต่อเดือน ทั้งนี้ก็ได้มีการเตรียมของงบประมาณจากงบกลางสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินราว 570 ล้านบาท จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 เพื่อใช้ในการดำเนินการดังกล่าว ขณะที่นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวว่า กระทรวงการคลังได้เลื่อนเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ออกไปเป็นช่วงปลายปี 2563 หรืออาจจะเป็นช่วงต้นปี 2564 เนื่องจากในขณะนี้ทางกระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ให้ดำเนินโครงการคนละครึ่งก่อน ที่เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปลุกกำลังซื้อด้วยการที่รัฐบาลช่วยจ่าย 50% สำหรับกลุ่มเป้าหมายก็คือจำนวน 10 ล้านคนสำหรับในเดือนนี้รัฐบาลก็ยังคงสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ให้เงินสวัสดิการพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ทั้งค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินอุปโภคบริโภค เช่น ค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคนเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้นะคะในปัจจุบันนะคะมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนทั้งหมด 13.9 ล้านรายนะคะ จากเดิมมีอยู่ 14.5 ล้านราย เนื่องจากว่ามีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เสียชีวิตไปกว่า 600,000 รายแล้วนะคะ และนายลวรณก็ได้พูดถึงการเยียวยา 5,000 บาทนะคะว่า การที่จะจ่ายเงินในส่วนนี้ได้นั้น ก็จะต้องหยุดงานกันทั่วประเทศ เนื่องจากโควิด -19 เหมือนเช่นเคยเท่านั้น ในตอนนี้ยังไม่สามารถเบิกจ่ายได้ แต่ถ้าหากในอนาคตมีการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นอีกจำนวนมาก ก็อาจจะมีการพิจารณาแจกเงิน 5,000 บาทอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ